สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูอ้อมนะคะ ในวิชาวิทยาการคำนวณค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันเรื่องประเภทของข้อมูลค่ะ ข้อมูลนะคะ มี 5 ประเภทด้วยกันค่ะ 1 ค่ะ ข้อมูลตัวอักษรค่ะ 2 นะคะ ข้อมูลตัวเลขค่ะ 3 ค่ะ ข้อมูลภาพค่ะ 4 นะคะ ข้อมูลเสียงค่ะ และ 5 นะคะ ข้อมูลอื่นๆค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันสิว่า ข้อมูลแต่ละประเภทนะคะ แตกต่างกันอย่างไรนะคะเด็กๆ ค่ะ ข้อมูลประเภทที่ 1 นะคะ ข้อมูลตัวอักษรค่ะ หรือตัวอักขระนะคะ จะประกอบไปด้วยตัวอักษรและตัวเลขนะคะ ที่ไม่ได้ใช้ในการคำนวณค่ะ เช่น ชื่อนามสกุล ทะเบียนรถยนต์ บ้านเลขที่ เลขในบัตรประจำตัวประชาชน หรือเบอร์โทรศัพท์นะคะ ข้อสังเกตนะคะนักเรียน ข้อมูลที่มีตัวอักษรและตัวเลขนะคะ อยู่ด้วยกันแต่ไม่ได้ใช้ในการคำนวณนะคะ จัดเป็นข้อมูลตัวอักษรค่ะ ค่ะ ประเภทที่ 2 นะคะ ข้อมูลตัวเลขค่ะ จะประกอบไปด้วยตัวเลข 0 ถึง 9 นะคะ และเป็นตัวเลขที่ใช้ในการคำนวณค่ะ เช่น คะแนน จำนวนเงิน ราคาสินค้า น้ำหนัก ส่วนสูงค่ะ ข้อมูลตัวเลขนะคะจำไม่ขึ้นใจค่ะ เป็นข้อมูลตัวเลขที่ใช้ในการคำนวณค่ะ ส่วนถ้าเป็นข้อมูลตัวอักษรนะคะ จะเป็นตัวเลขและตัวอักษรที่ไม่ได้ใช้ในการคำนวณค่ะ ค่ะ ข้อมูลประเภทที่ 3 นะคะ ข้อมูลภาพค่ะ เป็นข้อมูลรูปภาพ อาจเป็นภาพนิ่งจากภาพถ่ายนะคะ ภาพวาดหรือภาพเคลื่อนไหว หรือคลิปวิดีโอต่างๆ คลิปวิดีโอที่เราดูกันบนอินเทอร์เน็ตนะคะ คลิปวิดีโอที่เราถ่ายจากกล้องโทรศัพท์มือถือ ภาพยนตร์ ละคร หรือการ์ตูนต่างๆที่เราดูนะคะ จัดเป็นข้อมูลภาพหมดเลยค่ะ ค่ะ ข้อมูลประเภทที่ 4 นะคะ คือข้อมูลที่เราเนี่ยรับรู้มาด้วยการได้ยินค่ะ ไปจะเป็นเสียงคนคุยกัน เสียงจาก เกิดจากการทำให้เกิดเสียง เสียงดนตรี เสียงเพลง เสียงต่างๆนะคะนักเรียน ถ้าเราได้ยินเสียง อันนี้คือข้อมูลเสียงหมดเลยค่ะ ค่ะ ข้อมูลประเภทสุดท้ายนะคะ ข้อมูลอื่นๆนะคะ เป็นข้อมูลที่นอกเหนือจากทั้ง 4 ประเภทที่กล่าวมาค่ะ เช่น ข้อมูลจากการดมกลิ่น ข้อมูลจากการรับรู้รสชาติต่างๆ ข้อมูลเกี่ยวกับอุณหภูมิ ร้อน เย็น หรือความรู้สึกของร่างกายนะคะ ค่ะ อันนี้จะจัดอยู่ในข้อมูลอื่นๆนะคะ ข้อมูลทั้ง 5 ประเภทนะคะ จะมีประโยชน์กับเราทุกคนค่ะ เพราะเราทุกคนนะคะ จะใช้ข้อมูลนะคะ ในการดำเนินชีวิตค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียน การทำงาน การตัดสินใจ การแก้ปัญหาต่างๆนะคะ เราก็จะต้องใช้ข้อมูลมาประกอบนะคะนักเรียน ค่ะสรุปแล้วนะคะ ข้อมูลสำคัญกับคนทุกคนค่ะ ค่ะและในปัจจุบันนะคะ มีโรคติดต่อหนึ่งโรคนะคะ โรคโควิด-19 ใช่ไหมคะทำให้เด็กๆมาเรียนที่โรงเรียนไม่ได้ค่ะ เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องเรียนออนไลน์กัน และเด็กๆนะคะ ก็จำเป็นที่จะต้องรับรู้ข้อมูล ภาพ เสียง ภาพเคลื่อนไหว ตัวเลขตัวอักษรนะคะ ผ่านไปในกลุ่มไลน์ของเรานะคะ ค่ะ ก็จะทำให้เราได้รับรู้ข้อมูล และทำให้เราได้เรียนไปด้วยกันค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะ คุณครูก็อยากจะบอกนักเรียนว่าข้อมูลนะคะสำคัญกับตัวเราค่ะ ไม่ว่าเราจะตื่นเช้ามาทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราก็จะต้องมีข้อมูลค่ะ ค่ะ เดี๋ยวในสัปดาห์หน้านะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนนะคะ ไปวิเคราะห์ประเภทของข้อมูลกันค่ะ ส่วนในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ ค่ะ สวัสดีนะคะเด็กๆ